วันนี้เชื่อมี ห้า วิธีจัดการกับความกลัวที่ไม่ซับซ้อนมาฝากทุกๆคนนะคะ วิธีที่หนึ่งเลยค่ะ เราต้องมีสติเห็นความกลัวของตัวเองให้ได้ก่อน และยอมรับเพื่อหาความรู้หรือทักษะที่จะมาช่วยสนับสนุนเพื่อให้เรามีวิธีต่อสู้กับความกลัวของเราได้ค่ะ วิธีที่สองค่ะ ตั้งเป้าหมายที่ทำได้จริง โดยแจกแจงความกลัวออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ให้ง่ายต่อการจัดการแก้ไข เริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆค่ะ ที่รู้สึกปลอดภัย เพื่อสร้างความมั่นใจ และลดระดับความยากในการเอาชนะความกลัวของเราค่ะ วิธีที่สามค่ะ สร้างสิ่งแวดล้อมที่เรารู้สึกปลอดภัย และแวดล้อมไปด้วยคนที่ให้การสนับสนุนเราค่ะ สามารถให้คำแนะนำได้ และกำลังใจกับเราได้ด้วยนะคะ วิธีที่สี่ค่ะ ยอมรับความล้มเหลวว่าเป็นการเปิดโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต มันช่วยในการปรับตัวให้เก่งยิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่ห้าค่ะ ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาร่างกายและจิตใจในการสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อจัดการกับความกลัวค่ะ และอย่าลืมขอบคุณทุกสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในแต่ละวัน เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้หนักแน่นยิ่งขึ้นกันนะคะ